สวัสดีทุกคน ว้าวว้าวนี่วันนี้ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปสวนลำไยนอกฤดูอวดซะหน่อยทุกคนนี่ ปีนี้ลำไยนอกฤดูติดดกมากๆเลย แต่นี่ดูนี่อะไรทุกคน ว้าว นี่ เจอของเล่นเต็มต้นลำไยเลยทุกคนนี่ไม่รู้ของใครเอามาไว้ โอ้โห เต็มต้นลำไยเลยดูลำไยดกก็ดก นี่ เอาละ มันอยู่ในสวนของเราก็แสดงว่าเป็นของเราทุกคน นี่เดี๋ยวเก็บกลับบ้านให้หมดเลยนะทุกคนนะนี่ เยอะแยะเลยโอ้โหนี่สวยๆน่าเล่นทุกชิ้นเลยอ่ะ มา เก็บเลยดีกว่านี่เริ่มจากชิ้นนี้เลยทุกคนนี่เก็บข้างล่างก่อนดูซิ อันนี้มันคืออะไรล่ะเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นรถบรรทุก2ชั้นนะทุกคนนะนี่ของจริงมันก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเขาขนส่งรถยนต์ ออกต่างจังหวัดแน่ตามศูนย์ต่างๆก็จะใช้รถบรรทุกแบบนี้ขนไปทุกคนนี่บรรทุกทีได้ทีละหลายๆคันเลย เจ้ารถบรรทุก2ชั้นนี่โอ้มีลานด้วยทุกคน สุดยอดเลยแจ๋วอย่างนี้ก็แจ๋วเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะนี่มา ดูชิ้นต่อไปโอ้โหหลายชิ้นเลยทีเดียว ดู นี่ชิ้นนี้ก็จะเป็นรถแมคโครหัวคีบทุกคนนี่รถแมคโครหัวคีบของจริงมันก็จะเป็นแบบนี้ เอาไว้คีบไม้ซุงขึ้นรถนะทุกคนนะนี่คีบไม้ซุงคีบรากไม้เศษขยะโอ้ สารพัดประโยชน์นี่ดูคันเล็กๆยังคีบได้ทีละหลายๆท่อนเลย <laughs> นี่มีหัวคีบมีผานไว้ดันดินนี่หมุนขวาซ้ายได้ โอ้มีลานอีกต่างหากโอ้ยกนิ้วให้เลยคันนี้สุดยอดอ่ะ เอาไว้รวมกันตรงนี้ก่อนทุกคนนี่ดูก่อนสิว่ามันมีอะไรบ้างนี่ อีกชิ้นหนึ่งนอนหงายท้องอยู่ตรงนี้ โอ้อันนี้ก็จะเป็นรถไถทุกคนนี่รถไถของจริงก็จะเป็นแบบนี้เอาไว้ไถนาไถไร่โอ้คันใหญ่แล้วก็แรงด้วยนะทุกคนนะนี่ เจ้ารถไถ โอ้โห นี่เขามีแต่4ล้ออันนี้รถไถ8ล้อทุกคน อ๋อมีเสียงมอเตอร์แสดงว่า เป็นรถไถบังคับนี่ เก็บไว้ก่อนทุกคนมีแต่ตัวรีโมทอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> มาทีนี้โอ้ยติดติดนี่ต้องเบาๆเดี๋ยวลำไยหล่นสงสัยราคาดีปีนี้ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น รถแทรกเตอร์หัวคีบนี่รถแทรกเตอร์หัวคีบเมื่อกี้แมคโครหัวคีบนี่เป็นรถแทรกเตอร์หัวคีบนะ ไปคีบเศษไม้เศษขยะเศษ โอ้สารพัดประโยชน์เหมือนกันทุกคนนี่โอ้โหนี่คีบที ได้ทีละเยอะๆเลยนี่มีกรงเล็บเหล็กข้างหน้าไว้คีบของ โอ้มีลานด้วยนี่โอ้หัวสั่นดิกๆเลยอีกที นี่ หัวสั่นดิกดิกดิกเหมือนไก่จิกข้าวสารเลยทุกคน เก็บไว้มาชิ้นต่อไป โอ้โห ชิ้นนี้ โอ้ชิ้นนี้ก็จะเป็นรถหัวลากนะทุกคนรถหัวลากหรือว่ารถกึ่งพ่วงนะนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ นี่เครื่องมันใหญ่มันแรงทุกคนนี่ดู ลากไม้ซุง ท่อนใหญ่ๆลากตู้คอนเทนเนอร์ได้สบายสบายเลยนี่ขนส่งสินค้าได้ทีละเยอะๆเลยนี่ มีลานกับเขาด้วย <laughs> มีแต่หัว มีลานอีกต่างหาก อ่ะชิ้นต่อไปทุกคน นี่ โอ้โห ติดติด ลำไยเกือบร่วง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นรถดำทุกคนนี่โอ้รถดำแบบนี้เขาใช้ในงานเหมืองนะเพราะว่ามันคันใหญ่ทุกคนนี่บรรทุกทีได้ทีละเยอะๆเลย นี่ข้างนอกถนนนี่วิ่งไม่ได้ทุกคนวิ่งทีนี้เต็มถนนเลย <laughs> นี่จะรถดำโอ้รถดำยักษ์นี่ รถดำเขาใช้ในงานเหมือง ยกดำได้ อ่ะไม่มีลานทุกคน ไม่เป็นไร มีลานไม่มีลานเอาเก็บกลับบ้านให้หมด <laughs> นี่ อ่ะมาชิ้นนี้ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวข้าวหรือว่ารถตัดข้าวนะทุกคนนะนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ สมัยนี้ไม่มีละ คนเกี่ยวนี่ใช้รถ แป๊บเดียวเสร็จ นี่ ออกมาเป็นเม็ดเลยทุกคน <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยวนะ เก็บไปในตัวรถแล้วก็ปล่อยออกท่อตรงนี้ มีลานไหม มีลานทุกคน แต่ไม่ค่อยคล่อง <laughs> หน้าฝนสงสัยแช่น้ำมาชิ้นต่อไปทุกคนนี่ สีแดงแรงฤทธิ์ ชิ้นนี้ก็คือ รถแทงน้ำดับเพลิงนี่รถแทงน้ำดับเพลิงของจริงก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ใส่น้ำบรรทุกน้ำเอาไปพ่นมีเพลิงไหม้ที่ไหน เอาไปพ่นดับไฟได้สบายสบายเลยนี่จะรถแทงน้ำอันนี้ก็มาพ่นใส่คนเข้าให้ดับไฟ <laughs> นี่มีที่พ่นน้ำข้างบนไม่มีลานทุกคน เก็บ สวยๆทั้งนั้นเลย มาชิ้นต่อไปทุกคนโอ้ชิ้นนี้หนักกึกเลย เหล็กทั้งคัน อันนี้เป็นรถบดถนนทุกคนนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ นี่เขาเอาไว้บดถนนเวลาจะทำถนนใหม่ ก็ต้องบดให้ดินมันแน่นซะก่อนทุกคนนี่ ก่อนที่จะเทใหม่ต้องบดให้ดินแน่นๆซะก่อน เจ้ารถบดถนนนี่มีลูกเหล็กข้างหน้าเอาไว้บดถนน <laughs> มีลานด้วยทุกคนนี่ ลานก็ตึงเหมือนกัน หน้าฝนนี่ไม่ค่อยดีเลย <laughs> อ่ะมาชิ้นนี้ทุกคน นี่โอ้โห นี่อันนี้เขาเรียกรถเหียบนะทุกคนนะนี่ของจริงมันก็จะเป็นแบบนี้ ใช้งานเหมือนรถเครนเลยทุกคนแต่ว่ามันจะคันเล็กนะนี่ แต่ก็ยกของหนักๆได้สบายๆเลยนี่ม้วนไฟใหญ่ๆหนักๆยกได้เลย นี่จะรถเหียบนี่ หมุนซ้ายหมุนขวานี่ยกได้ทุกทางเลย นี่โอ้มีลานด้วย นี่มีลานล้อนี้ทุกคน เขาเรียกรถเหียบ เก็บเลย มา ชิ้นต่อไปทุกคน นี่ โอ้อันนี้ก็จะเป็น รถโม่ปูนนี่รถโม่ปูนทุกคนนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้มีงานก่อสร้าง สร้างบ้านสร้างถนนนี่ใช้ปูนเยอะๆก็ต้องใช้เจ้ารถโม่ปูนนี้บรรทุกปูนที่ผสมแล้วไปเททุกคนรวดเร็วทันใจคนไม่ต้องผสม <laughs> แป๊บเดียวเสร็จนี่โม่ปูนนี่ปูนออกจากตรงนี้นะทุกคนนะนี่อันนี้ก็ปรับได้ โอ้คันนี้มีลานด้วยทุกคน มีลานล้อหน้าล้อหลังไม่มี เก็บเลย สีสวยดี มา ชิ้นนี้คืออะไร โอ้อันนี้ก็จะเป็นรถออฟโรดทุกคนนี่รถออฟโรด ล้อมันจะใหญ่ๆนี่ขับลุยน้ำลุยโคลนที่ทุรกันดารนี่ไปได้หมดทุกคน <laughs> อาจจะล้อใหญ่ๆยกสูงๆเขาเรียกรถออฟโรด โอ้ไม่มีลานทุกคนนี่ แต่ก็สวยดีสวยแต่ไม่มีลาน <laughs> สวยแต่ลูกเสียงไม่ออก นี่มา ชิ้นต่อไปทุกคนโอ้เหลืออีกหลายชิ้นเลย อันนี้ก็จะเป็นรถโฟล์คลิฟต์นี่รถโฟล์คลิฟต์ยกของนี่คันเล็กๆแต่แรงมันเยอะทุกคนนี่ เขาใช้ยกของหนักๆยกของหนักๆที่สูงๆนี่สบายๆเลย ข้างหลังจะเป็นลูกเหล็กนะทุกคนไว้ถ่วงกันตูดกระดกเวลายกของหนัก นี่ มีเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ มีลานด้วยทุกคนนี่เรียกรถโฟล์คลิฟต์ นี่ จิ๋วแต่แจ๋ว มา ชิ้นต่อไปทุกคน โอ้โหนี่ต้องเบาๆเดี๋ยวลำไยร่วง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นรถตักดินล้อยางทุกคนนี่รถตักดินล้อยางของจริงก็จะเป็นแบบนี้นี่คันใหญ่ ล้อใหญ่ทุกคนนี่ตักดินได้ทีละเยอะๆเลยนี่ตักทีเดียวเกือบเต็มรถดำเลย <laughs> นี่แต่รถตักดินล้อยาง ยกได้ มีลานนะ โอ้มีลานทุกคนนี่โอ้โหนี่ยังสั่นดิ๊กๆเหมือนคันเมื่อกี้เลย <laughs> สงสัยมาจากอู่เดียวกัน มา มีอีกไหมโอ้มีอีกทุกคนนี่หลายชิ้นเลย มา เอากลับบ้านให้หมดอันนี้ก็จะเป็นรถดำนะทุกคนนี่รถดำที่เขาใช้งานทั่วไปในบ้านเรานะนี่ มีงานถมที่ถมถนนสร้างบ้านใหม่ถนนใหม่ ใช้ดินถมก็ต้องใช้เจ้ารถดำนี่ขนดินไปเทถมทุกคนนี่โอ้โห จาละดำ นี่ฝาท้ายเปิดได้ยกดำได้ มีรางไหม เจ๊ มีรางล้อหน้าด้วยทุกคนนี่และรถดำ ล้อหลังไม่มีทุกคนไม่เป็นไร นี่ โอ้โหนี่กองบะเลินทันทึกเลย อ่ะมายังมีอีกไหมยังมีอีกทุกคนโอ้โห โอ้โหคันนี้หนักตึกเลยทุกคน นี่ใส่เหล็กทั้งคันนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นรถแทรกเตอร์สองหัวนะทุกคนนะนี่จริงก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหน้าก็จะใช้เหมือนรถตักดิน นะข้างหลังนี่เป็นแมคโครเลยนี่ 2 in 1 มีสองอย่างในคันเดียวกันนี่เจ้ารถ แทรกเตอร์สองหัวนี่ข้างหน้า อันนี้ข้างหลัง นี่งอได้ขุดได้ โอ้หมุนได้ด้วยทุกคน นี่มีลานอีกต่างหากโอ้สุดยอดเลย โอ้คันนี้หนักกึกเลย แพงหน้าดูทุกคน เก็บเลยของถูกของแพงเอากลับบ้านให้หมด <laughs> ยังมีอีกไหม มีอีกหรือเปล่าหมดแล้วทุกคนโอ้โหนี่ วันนี้กะว่าจะได้ขวดลำไย ได้ของเล่นอีกต่างหาก โอ้โห เดี๋ยวพี่แม็กจะไปหาถุงมาใส่ก่อนนะทุกคนนี่เอากลับบ้านให้หมดเลยโอ้โหสุดยอดเลยเช้านี้เอาละสำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ต้องขอตัวเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน